สวัสดีค่ะ ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่รายการระเบียงใต้หน้าจอ NBT ภาคใต้ยังคงเป็นอีกหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้เรามารวมกันขับเคลื่อนอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ โดยก่อนที่จะเริ่มการพูดคุยสนทนาในรายการวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจโดยเฉพาะคนไทยที่เราเกิดมามีประเพณีวัฒนธรรมมีการแสดงการละเล่นพื้นบ้านพื้นเมืองในทุกภูมิภาคของประเทศไทยโดยเฉพาะ ดนตรีที่อยู่ในหัวใจที่อยู่ในสายเลือดของคนไทยช่วงแรกไม่ขออนุญาตนำบทพระราชนิพนธ์แปลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีค่ะ ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักอีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์ หรืออุบายมุ่งร้ายฉมังนัก มโนหนักมืดมัวเหมือนราตรี จิตใจย่อมดำสกปรก ราวนรกเช่นกล่าวมานี่ ไม่ควรใครไว้ใจในโลกนี้เจ้าจงฟังดนตรีเถิดชื่นใจ แน่นอนค่ะมาร่วมกันขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สาขาดนตรีโดยทีมงาน NBT ภาคใต้ผ่านทาง NBT NAKHON SI THAMMARAT ในวันนี้ค่ะภารกิจเรื่องนี้ร่วมพูดคุยกันเพราะว่าดนตรีนี้มีหลายประเภทเหลือเกินและแต่ละประเภทมีความโดดเด่นมีความสำคัญอย่างไรและที่สำคัญทุกคนจะต้องไม่ลืมรากเหง้าของบรรพบุรุษค่ะทีมงานได้รับเกียรติจากทางด้านบุคลากรของวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชพูดคุยกันในวันนี้ในการร่วมกันขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สาขาดนตรีไม่ขออนุญาตแนะนำผู้ร่วมรายการทีละท่านนะคะเริ่มต้นที่อาจารย์สุมนศักดิ์แก้วครูพื้นเมืองค่ะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีพื้นเมืองแล้วก็การแสดงหนังตะลุงเรียกว่าเป็นผู้รู้เป็นกูรูโดยแท้จริงนะคะและท่านถัดไปค่ะอาจารย์ธนาวุฒิชุมทองท่านเป็นครูชำนาญการดนตรีไทยโดยเฉพาะปี่พาทย์นะคะหรือว่าครูอ้วนค่ะท่านถัดไปนะคะครูทีหรือว่าอาจารย์ทีนิธิธรกลีบสมุทรอาจารย์ดนตรีสากลขออนุญาตสวัสดีทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะให้เกียรติกับ NBT NAKHON SI THAMMARAT หน้าจอ NBT ภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องทั้งรายการนอกสถานที่วันนี้เชิญมาพูดคุยกันในสถานที่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของดนตรีแน่นอนว่ามีหลากหลายเลยแต่ว่า ความเป็นดนตรีเนี่ยก็คือหลายท่านที่บอกว่าเราจะร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลได้อย่างไรโดยเฉพาะการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สาขาดนตรีก่อนที่จะไปลงลึกถึงภารกิจความโดดเด่นของแต่ละท่านนะคะหมายอยากจะให้ครูทีเนี่ยได้ได้ให้บริบทของความหมายของเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์สาขาดนตรีเป็นความรู้กันก่อนค่ะ
ครับผม อ่า ซอฟต์พาวเวอร์ของดนตรีเราอะครับ ก็คือการนำวัฒนธรรมนะครับ ก็คือมา อ่า มาขับเคลื่อนนะครับ คือนำดนตรีพื้นบ้านนะครับของไทยเราอะครับ
ค่ะ
หรือจะเป็นดนตรี T-Pop K-Pop อะไรเงี้ยครับ แต่ของเราจะเป็น T-Pop ใช่ไหมครับ เราก็ส่งเสริม T-Pop นะครับ ส่งเสริมออกไปสู่สากลนะครับ เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประเทศ แล้วก็ผู้ที่ถนัดนะครับทางด้านดนตรีโดยเฉพาะนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นทางด้านของ
อืม
T-Pop อะครับผม T-Pop ก็เป็น เอ่อ เพลงขับร้อง เอ่อ สากลทั่วไปนะครับผม แล้วก็บาง บาง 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 เอ่อ บางที่อะครับ บาง บาง เขาเรียกว่าบางค่ายอะครับอาจจะเอานำบทเพลงของไทยเดิมของเราครับมา
ค่ะ
หรือว่าเป็นเพลง อ่า ลูกกรุงนะครับ นำมาร้องใหม่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ได้ และนำมาประยุกต์ใช้ แล้วก็สามารถ อ่า ทำให้ทาง อ่า การนำ Trend สู่สากลนะครับ
ค่ะ
ครับ เป็นที่รู้จักมากขึ้นในประเทศของเรา หรือว่า เอ่อ ทำให้รู้จักในต่างประเทศด้วยนั่นเองครับผม
อืมพลังขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สาขาดนตรี คนรุ่นใหม่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังคงตรึงติดอยู่ในใจและก็ไม่สามารถที่จะเลือนหายไปได้นั่นก็คือเรามีทุนทางวัฒนธรรมเรามีความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษ สิ่งนี้ค่ะในฐานะที่เรียกว่าครูมนคร่ำวอดอยู่กับวงการนี้มาเป็นเวลานานในฐานะที่เป็นครูพื้นเมืองแล้วครูมนเนี่ยทราบมาว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วแต่ด้วยศักยภาพที่มีทางวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชเนี่ยก็เทียบเชิญมาเพื่อที่จะเป็นอาจารย์ให้กับลูกศิษย์ลูกหามาอย่างต่อเนื่องยาวนานเรื่องของเสน่ห์ของดนตรีไทยเสน่ห์ของดนตรีพื้นเมืองโดยเฉพาะเรื่องราวของการแสดงหนังตะลุงที่อยู่ในจิตวิญญาณของครูมนมาโดยตลอดก่อนที่จะนำสู่ภารกิจขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้วยกันของเจนใหม่ๆทุกวันนี้มีสิ่งไหนที่ครูมนอยากจะบอกบ้างคะ
เอ่อ การขับเคลื่อนตรงนี้อย่าลืมว่าเราคือวิทยาลัยนาฏศิลป์ NAKHON SI THAMMARAT นะครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์หลักก็คือเราต้อง อนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะและก็ภูมิปัญญาของพื้นบ้าน
ค่ะ
โดยเฉพาะภาคใต้นะในพื้นที่ที่เราอาศัยเพราะวิทยาลัยนาฏศิลป์
อา
NAKHON SI THAMMARAT เอ่อเป็น หนึ่งใน สถาบันนะครับ ที่อยู่ในภาคใต้นะครับในภาคใต้เราก็มีอยู่สองที่ก็คือ วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงกับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราต้องตระหนักไว้ในส่วนตรงนี้ก่อนว่าหน้าที่บทบาทหลักก็คืออนุรักษ์เอาไว้
ค่ะ
นะอนุรักษ์ก็คือเอาของดั้งเดิมที่มีอนุรักษ์ไว้นะครับ แล้วก็มีสิ่งที่เพิ่มเติมก็มาก็คือ มีการสร้างสรรค์
ค่ะ
เติมต่อเติมต่อยอดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพันธกิจหลักนะฮะของของครูนาฏศิลป์พื้นบ้านนะครับ
อืม ตลอดระยะเวลาที่เราคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มายาวนาน เราได้เห็นพัฒนาการอย่างต่อเนื่องในการปรับเปลี่ยน อ่า ให้เข้ากับสังคมปัจจุบันของในอดีตเราก็ไม่ทิ้ง แต่ในขณะเดียวกันเราปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทันสมัยในรูปแบบที่ยังคงมีความกลิ่นอายของความดั้งเดิมอยู่ยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับเรา การพัฒนาบางครั้ง อย่าลืมว่า ดนตรีพื้นบ้านเรานะครับมันมีประกอบด้วย การแสดงของทางทางภาคนาฏศิลป์นะครับก็มีการ
ค่ะ
สร้างสรรค์ดนตรีจากของเดิมนะครับนะแล้วก็มาเปลี่ยนทำนองเพื่อให้มันเข้ากับชุดการแสดง
อา
นะครับอันนี้เป็นการ ทำขึ้นมาสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับโดยใช้ ความคิดและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ กลิ่นไอของความเป็นเอกลักษณ์ของคนใต้
อา
นะครับโดยเฉพาะ ในดนตรีที่มีเครื่องห้านะหรือที่เขาเรียกว่า มี ดนตรีนะมีโมงชิงทับกลองปี
ค่ะ
นะครับเหล่านี้เป็นต้นอันนี้คือเครื่องห้าดั้งเดิมที่ไม่มีอะไรที่มันมาผสม นะครับ พอมีการพัฒนาขึ้นก็มีการนำดนตรีสากลเข้ามานะครับเข้ามาเพื่อบรรเลงทำนองให้มันมีความไพเราะมากขึ้นทำให้มันน่าฟังขึ้นทำให้มันคลึกครื้นขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ยังยึดอยู่ดำรงอยู่นั่นก็คือโมงจริงทับกลองปีก็คือเครื่องห้าที่ยังวางไว้เป็นหลักเหมือนเดิม
ค่ะ ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้นะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักส่วนดนตรีชิ้นอื่นที่เรานำเข้ามาก็ไม่ได้มาทำลาย
ค่ะ
อัตลักษณ์เอกลักษณ์ตรงนี้นะครับเพียงแต่ทำอย่างไงให้มัน มีความ บันเทิงมีความน่าฟังบางทีมันก็ต้องได้ ยังไงมันมีความผสมกลมกลืน
อา
นะครับกับท่ารำอะไรเหล่านั้นเป็นต้น
ให้ร่วมสมัยมากขึ้น
ร่วมสมัยมากขึ้นนะเป็นการดึงดูดผู้คน
แต่แม้ว่า จะร่วมสมัยมากแค่ไหน เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสักเพียงใด แต่ความคงไว้ซึ่ง เอ่อ ของเดิมยังคงต้องมีอยู่
ครับ ยังคงต้องมีอยู่ครับต้องรักษาเอาไว้ครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่ามันเป็นหน้าที่หลักของเราอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
ค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่เรามีโอกาสได้ติดตามท่านทางสื่อโซเชียลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มียอดผู้ติดตามเยอะพอสมควร ครูอ้วนบอกว่า วันนี้ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดผลงานต่างๆให้กับลูกศิษย์ลูกหา หมายอยากให้ครูอ้วนได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับหน้างานของครูอ้วนสักนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อ่า ในส่วนตัวก็คือจะสอน วิชาเอกปี่พาทย์ดนตรีไทยนะโดยเฉพาะอ่าประเภทกลองนะครับกำกับจังหวะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่เข้าถึงได้ง่าย
ง่าย
ครับ เพราะทุกคนก็ อ่าแค่เคาะโต๊ะตบมืออะไรพวกนี้
ถ้าถ้าจังหวะดีคือติดหูเลยค่ะ
ใช่ติดหูเลยใช่ครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ได้ได้สอนนักเรียนนะครับอาอย่างเช่นอาอาจารย์สุมนได้กล่าวถึงว่าเรา ต้องมีพื้นฐาน นะครับ พื้นฐานก็คืออาตัว ทำนองจังหวะบทเพลง ที่ครูโบราณหรือ อานักประพันธ์ได้ประพันธ์ไว้เราต้องยึดตรงนั้นนะครับ ซึ่งพอเรามีพื้นพื้นฐานเนี่ยเราสามารถต่อยอด นะครับ ไปเป็นการบรรเลงที่หลากหลายได้ได้มากขึ้น การคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น เราจับพื้นฐานที่เรามีเนี่ย ไปเสริมไปแต่งตัวไปเสริมเติมแต่งให้เข้า กับเด็กรุ่นใหม่ๆ ให้ได้เข้าถึงได้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ วิธีการตรงนี้ก็จะทำให้ให้ให้เด็กกลุ่มใหม่หรือชาวต่างชาติ คนที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทย พอเห็นดนตรีไทยเห็นวัฒนธรรมไทยปุ๊บ ทำยังไงให้เข้าถึงได้มากที่สุด
อา
นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะเอาเป็นกลองยาว
ค่ะ
นำไปนะครับ แล้วก็หาทำนองที่มันติดหู อย่างเช่นพวกเพลงค้างคาวกินกล้วย ทุกคนก็ต้องได้ยินอยู่แล้ว
ค่ะ อา
หรือถ้าเป็นภาคใต้ก็เพลงหักคอยเท่งอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ จังหวะดีมากค่ะ
ใช่จังหวะดีแล้วหาจังหวะที่ที่ที่เข้าถึงได้ง่าย
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ได้เช่นเดียวกัน โดยโดยที่ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ
ค่ะ
นะครับ ก็ก็ เป็นเป็นส่วนหนึ่งครับที่ที่ที่อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็บุคลากร ในหน่วยงาน นะครับของวิทยาลัยนาฏศิลป์ ได้มองภาพไปทางทิศทางเดียวกันครับ
ไม่เห็นภาพประกอบรายการที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครูอ้วนนี้กำลังนั่งอยู่แถวๆริมน้ำเพราะฉะนั้น
ริมน้ำครับ
เรื่องราวของการออกแบบเนื้อหาในการนำเสนอในคอนเทนต์ต่างๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญหลักคิดตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะครูอ้วน
สำคัญ หลักคิดตอนตรงนี้ก็คือเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะครับผม อันดับแรกเลือกชนิดเป็นกลองเพราะว่าโดยเฉพาะกลองยาว
ค่ะ อา
กลองยาวเนี่ย คนจะเข้าถึงได้ง่ายนะครับชาวต่างชาติหรือคนพื้นบ้านก็จะรู้จักกันเพราะกลองยาวนี้จะมีทุก ทุกทุกภาคเลย
ค่ะ
แล้วที่หลักการก็คือผมจะเอาเพลงเพลงที่ที่เพลงสากลนะครับโดยมีทำนองเขาจะมีทำนองแรปด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีทำนองเนื้อร้อง
หลากหลายนะคะ
หลากหลาย แล้วก็เราก็ใช้ฉิ่งฉาบกับโมงที่เข้าถึงง่ายเนี่ย นำเสนอเข้าไปนะครับเพื่อดึงดึงดูดให้ ให้ เยาวชนหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติ คลิปนี้มี เพื่อนบ้านเราดูเยอะเหมือนกันนะครับ
อ๋อแสดงว่ามียอดวิวค่อนข้างสูงพอสมควร
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับมีเพื่อนบ้านมาดูแล้วก็ อ่านิยมชมชอบบางคนก็พื้นบ้านมีคณะกลองยาวอยู่แล้วก็อ่าเป็นไอดงไอเดียที่สามารถไปต่อยอดได้ตรงนี้ก็ก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้
อื
ครับ
ม อ่า การที่เรานำสิ่งนี้ค่ะมาลงในสื่อ Social เนี่ย เราต้องมีอะไรอยากจะฝากถึงลูกศิษย์ลูกหา เพราะว่าบางท่านพอมองแล้วพิจารณาแล้วว่า เอ๊ะ เราก็มีความสามารถแต่การลงสื่อ Social เนี่ย เราต้องคำนึงถึงอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อา
เอา ในการลงสื่อโซเชียลอะที่ผมบอกอันดับแรกเลย ถ้านักเรียน หรือคนที่จะลงสื่อโซเชียลเกี่ยวกับวัฒนธรรม อยากให้ศึกษาและฝึก อ่าเครื่องดนตรีชนิดนั้นให้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าเราเผยแพร่แล้วนะครับคนที่ดูจะได้มีความรู้สึกประทับใจอันดับแรกนะครับเพราะได้ชมได้ฟังในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ไพเราะ ตรงนี้ โดยจะยึดจะยึดว่า อ่าหนึ่งก็คือพื้นฐานทักษะนะครับแต่ถ้าเอ่อเราเพื่อความบันเทิง บางคนเล่นดนตรีไทยไม่ถนัดตรงนี้ก็เผยแพร่ได้เหมือนกัน แต่เราต้องเลือกในช่องในช่องที่
อืม
ที่ไม่ได้ใช้เอ่อเรียกว่าเอาเพลงไทยอย่างเช่นเพลงพิธีกรรมพวกเนี้ย
ค่ะ
ไปทำ ในในในการที่อีกแบบหนึ่งที่ ที่ไม่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ถ้าเราเลือกอ่าอย่างเช่นเราอาจจะตีกลองยาวตีอะไรพวกนี้เราก็ทำแบบแบบแบบนั้นได้แต่อย่างเช่นถ้าเราไปเอาเพลงอ่าอย่างเช่นเพลงเพลงหน้าพาทย์เพลงพิธีกรรมเนี่ยที่เขาไว้เฉพาะเอ่อความเชื่อพวกเนี้ย
ค่ะ
ไปไปไปใช้ในลักษณะที่ที่ ที่อย่างเหมือนเมื่อกี้มันมันมันก็ไม่เหมาะสมอยากเตือนแค่ตรงนั้น
ค่ะ อา เรียกว่าปรับใช้ให้ถูกต้องบนพื้นฐานของความเหมาะสม
ใช่ครับ
เพื่อที่จะพัฒนาสู่ความเป็นสากลได้มากขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะ ก็คือครูที ครูทีนี้ อ่า บอกว่ามีความถนัดมาก ๆ เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีสากล ในส่วนของหน้างานที่ครูทีรับผิดชอบอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช เล่าลักษณะงานผลงานเด่น ๆ ของครูทีกันสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผมก็ อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับว่าผมเพิ่งมาบรรจุได้แค่ประมาณอ่า
ได้ค่ะ
น่าจะเดือนที่ห้าครับผมตอนนี้
รุ่นใหม่ไฟแรง
<chuckles> ครับก็ ผมก็จะมีพันธกิจนะครับก็ตามตามที่ทางสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ให้ให้เราไว้ก็คือนักรบทางวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะ พยายามปฏิบัตินะครับปฏิบัติให้ให้เราเป็นนักรบทางวัฒนธรรมโดยที่ผมเนี่ยก็จะสร้างในเรื่องของดนตรีสากลแล้วก็ดนตรีไทยนำมาประยุกต์เข้าไปด้วยกันแล้วก็สามารถสร้าง นะครับสร้างรายได้สร้างรายได้ได้เหมือนเหมือนผมตอนนี้ก็สร้างรายได้ในเรื่องของการเรียบเรียงเสียงประสานดนตรี
ค่ะ
ครับเรียบเรียงเสียงประสานดนตรีโดยบางบางเพลงก็เอาทางดนตรีไทยมาเรียบเรียงเสียงประสานแล้วก็นำมาให้เด็กๆเล่นเหมือนในในวิดีโอนี้ก็เรากำลังซ้อมเพลงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เอาเพลง เพราะๆเพลงทางดนตรีไทยอะครับมาเรียบเรียงประสานแล้วก็ลองให้น้องๆลองบรรเลง นะครับลองบรรเลงแล้วก็ อ่าให้เขาซาบซึ้งครับซาบซึ้งในดนตรีไทยได้ง่ายขึ้น เพราะว่าดนตรีสากลส่วนใหญ่เด็กเด็กโดยเฉพาะเด็กอ่าที่ที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือวงดุริยางค์เครื่องลมนะครับหรือว่าวง
ค่ะ
concert band นะครับหรือวง wind symphony อะไรอย่างเงี้ยครับเราเราอย่างนี้ครับด้วยที่ว่า วงวงวงการดนตรีอันเล็ก ๆ อันนี้ครับเรายังไม่ได้เติบโตมาก แต่ว่าตอนนี้ก็เติบโตมากๆแล้วอะครับในในประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะพัฒนาดนตรีในด้านนี้ครับทั้งในจังหวัดนครศรีธรรมราชเองตอนนี้ผมก็เริ่มพัฒนาไปแล้ว อะไรอย่างนี้ครับเพื่อจะสร้างงานทางวัฒนธรรมนะครับ เช่นที่ผ่านที่ผ่านมาก็ได้ไปประกวดนะครับ โดยใช้เพลงรองเงง Concert March ก็คือผมใช้เพลงรองเงงสี่เพลงที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางมาเลเซียแล้วก็ทางอินโด
อ๋อ ท ทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ?
อ่านี่อ่านี่แหละครับอย่างที่ผมบอกเป็นนักรบทางวัฒนธรรมนี่ครับก็เป็นการอนุรักษ์
อา
แต่ในรูปแบบของเราเอง
ค่ะ
นะครับเราก็เลือกสรรอ่าอ่าตัวที่เป็นเพลงที่เรารู้จักหรือว่าคนฟังก็อ๋อเราคุ้นหูจังเลยเช่นเพลงตารีกิปัส
อา
อะไรครับเพลงอ่าลาคูดูวอซัมมารีซัมบุงารัมไป
ค่ะ
สี่เพลงที่ผมนำมาเลือกใช้ครับและเรียบเรียงเป็นเพลงขนาดสั้นอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไว้ว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทยเสพอะไรสั้นๆง่ายๆและเข้าใจเร็วอย่างเงี้ยครับผมก็เอาตรงนี้มาทำด้วยครับและด้วยเพลง
ค่ะ
Concert March เป็นเพลงแบบสั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับทำให้เขาเข้าใจขึ้นแล้วผมก็เลือกท่อนเด่นๆออกมานะครับจนสามารถนำไปใช้ในการเรียบเรียงประสานแล้วก็นักเรียนสามารถบรรเลงได้ตามวิดีโอที่เห็นไปนะครับ
ค่ะเตรียมตัวกันนานไหมคะ
ประสบความสำเร็จ
ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมครั้งนี้?
อ๋อที่ไปประกวดนั่นแหละครับก็
ใช่ค่ะ
อ่าแค่สามเดือนครับแล้วผมบรรจุแล้วก็ผมซ้อมแล้วก็ไปประกวดเลย
สามเดือน ก็ไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
เรียกว่าสด ๆ ร้อน ๆ กันเลยทีเดียวความท้าทายต่อเวทีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
อะไรที่ท้าทาย?
อ่าเราประกวดในรุ่นของไม่จำกัดอายุครับ
อ๋อ
แล้วสิ่งที่เราไปเจอคือเราจะเจอผู้ใหญ่เราจะเจอนักเรียนมหาวิทยาลัยแต่ของเราก็ไปเด็กอ่านักเรียนในวงของเราครับวงลิกอไซเฟอร์วินซิมโฟนีครับหรือวงดุริยางค์เครื่องลมอ่าลิกอไซเฟอร์วินนะครับก็คือเราเราเรามีนักเรียนอยู่ในทีมเนี่ยร้อยละ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มาช่วยเล่นเล็กๆน้อยๆครับแค่นั้นเองแล้วก็คือโดยส่วนใหญ่วงนี้จะส่งเสริมเนี่ยครับตามภาพก็คือเราจะส่งเสริมนักเรียนนะครับส่งเสริมนักเรียนของเรามากกว่าส่งเสริมนักเรียนในจังหวัดมากกว่าให้มีการเรียนรู้ดนตรีทั้งไทยและสากลได้อย่างเข้มแข็งอย่างที่อย่างภาพที่ไปประกวดมาอันนี้ก็คือเราใช้เครื่องไทยด้วยนะครับอันนี้
ค่ะ
เราใช้กลองทัดเราใช้กลองทัดเข้าไปผสมผสมรวมลงไปในในในเพลงด้วยนี่ครับแล้วก็ ก็ดีใจครับที่เราเราสามารถฟันฝ่ามาได้ครับเพราะเรามีเวลาซ้อมเดือนหนึ่งแค่สองครั้งนะครับจนเราได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับได้รับถ้วยกระทรวงศึกษาธิการนะครับของสมาคมเมโลเดียนครับที่จัดที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับ
อา มองอนาคตไว้ว่าแนวทางการพัฒนาต่อยอดเรื่องนี้เพื่อให้ร่วมสมัยมากขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็โดยโดยเอ่อผมขอขอเรียนแจ้งว่าผมอะถนัดทางดุริยางค์เครื่องลมอะครับแล้วก็ทางด้านของการประพันธ์ดนตรีนะครับที่ชื่นชอบอยู่แล้วอะครับก็
ค่ะ
ก็จะมีการทำวิวิจัยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ซึ่งตอนนี้ก็วางแผนไว้ว่าจะทำเอ่อเรื่องของปี่ใต้คอนแชร์โตอะไรเงี้ยครับกำลังจะริเริ่มทำครับว่าอ่านำปี่ใต้ที่เป็นดนตรีของทางภาคใต้อะครับที่ใช้ในงานหนังตะลุงงานอ่างานงานแสดงโนราอย่างเงี้ยครับนำทำนองมา มาวิเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็ทำอ่าดนตรีที่เป็นวง concert band หรือวงดุริยางค์เครื่องลมเนี่ยเรียบเรียงแล้วก็ใส่เข้าไป ให้มีความอ่านำทันสมัยแล้วก็ต่างชาติเขาอ่ารับฟังง่ายขึ้นมีความมีความเป็น classical music
อ๋อ
ครับ มีความเป็น classical music มากขึ้นนะครับแล้วก็นำเสนอออกมาเป็นคอนแชร์โตประมาณ
ค่ะ
สี่สิบห้า นาทีในอนาคตข้างหน้านี้กำลังวางแผนแล้วครับประมาณ
ค่ะ
สี่ ท่อนเพลง
หลายท่านที่กำลังให้ความสนใจในเรื่องของดนตรีสากล แล้วอยากจะ อ่า ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างคะครูที
อันนี้ขอขออนุญาตทางรายการรับสมัครนักเรียนดนตรีสากลเลยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้นะครับเราเรารับสมัครนะครับนักเรียนอ่าทุกทุกแผนการเรียนไม่ทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลนะครับดนตรีไทยก็จะมีระดับชั้นม
ได้เลยค่ะ
หนึ่งถึงมสามนะครับนาฏศิลป์ด้วยนะครับแล้วก็ของปวชหนึ่งถึงสามก็จะเป็นดนตรีสากลแล้วก็ดนตรีไทยนะครับแล้วก็นาฏศิลป์แล้วก็ ปริญญาตรีก็จะเป็นนาฏศิลป์ศึกษาแล้วก็ดนตรีศึกษาแต่ดนตรีศึกษาตอนนี้ยังเป็นดนตรีไทยอยู่นะครับแล้วก็
อา
ครับผมก็ตอนนี้เราเราอยากให้นักเรียนของเรามาให้ให้เรารู้ครับว่าเราอ่ะมีพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะเพื่อที่จะให้นักเรียนที่เราเอ่อที่นักเรียนสนใจนะครับแล้วอยากเรียนสายนี้โดยตรง วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชของเราพร้อม เป็นพื้นที่ที่สนับสนุนนักเรียนทุกด้านครับที่เป็นดนตรีนาฏศิลป์โขนทุกอย่างเราพร้อมครับเราพร้อมที่จะ สนับสนุนนักเรียนจนไปถึงปลายทางและสามารถประกอบอาชีพได้ในอนาคตแน่นอนครับ
อา เรามองภาพเราเห็นความมีศักยภาพและความภาคภูมิใจของบุคลากรวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชในวันนี้ ช่วงท้ายๆก่อนที่จะให้ อ่า ครูมนได้ตบท้ายรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะคะ หมายขออนุญาตมาที่ครูอ้วนค่ะสิ่งที่อยากฝากคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ร่วมกันขับเคลื่อน
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์สาขาดนตรี โดยเฉพาะในภารกิจงานที่ครูอ้วนเองรับผิดชอบอยู่ เรื่องนี้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดไหมคะ
ครับผม คืออ่าดนตรีไทยนะครับทั้งพื้นเมืองนะครับและก็ดนตรีไทยดนตรีสากล อ่าตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ทุกคนนะครับ มีอารมณ์ ที่ผ่อนคลาย
ค่ะ
โดยพื้นฐานแล้วจะมีอารมณ์ที่ผ่อนคลายจะไม่เครียดนะครับ เพราะนั้นคนทั้งเป็นนักดนตรีและไม่ใช่นักดนตรีก็สามารถที่จะฟังและสัมผัสได้นะครับ เหมือนกับพิธีกรได้กล่าวมา กลอนมาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
มันจะช่วยในการดำเนินชีวิตนะครับทำให้เรามีอารมณ์ที่สดใสมากขึ้น แล้วก็ฝากไปยังกับเยาวชนนะครับที่สนใจในการเรียนดนตรีไทยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะสามารถพัฒนานะครับฝีมือตัวเองนะครับให้ไป สู่ระดับประเทศระดับโลกได้ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับที่มี นักดนตรีไทยเราไปเล่นระนาดกับวงซิมโฟนีเป่าแคนนะครับที่ที่มีคลิปดังๆตรงนี้
ค่ะ
คือต้องฝึกพื้นฐานให้แน่นแล้วสามารถที่ว่าจะไปต่อยอดได้ แล้วอาชีพดนตรีไทยเนี่ยหรือดนตรีสากลเนี่ยไม่ใช่จะเป็นแค่ครูนักดนตรีนะครับยังเป็นผู้ประพันธ์ได้อีกนะครับหรือจะเป็นผู้ผู้จัดการระบบนะครับจัดหาจัดการสร้างสรรค์ และได้อีกเยอะครับ ก็คือ ดนตรีไทยและดนตรีสากลดนตรีพื้นเมืองเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ได้แน่นอนครับ
อา อีกหนึ่งประเด็นในช่วงท้ายต้องบอกว่าเราต้องมาร่วมกันชื่นชมในศักยภาพของบุคลากรทั้งตัว นักเรียนนักศึกษาเองของวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชแล้วก็คุณครูเองที่นำลูกศิษย์ลูกหาเมื่อหลายวันก่อนเราทราบข้อมูลว่าเดินทางไปแสดงในพิธีพระราชทานเพลิงศพในพื้นที่จังหวัดกระบี่สิ่งนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ได้รับการยอมรับจากสื่อโซเชียลเพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นแต่ทราบข้อมูลว่าทีมงานยังคงเดินหน้าแสดงอย่างต่อเนื่องแม้ว่าองค์ประกอบจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่งานในครั้งนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นศักยภาพถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอยากจะให้ครูมนได้เน้นย้ำเรื่องของศักยภาพและบุคลากรของวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชที่ยังคงเดินหน้า ผลิตนักศึกษาและบัณฑิตอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับก็ถือว่าบุคคลหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับไม่ว่าจะ เป็น หนูๆน้องๆนะครับถ้าเรารักในศิลปะวัฒนธรรม ในความเป็นไทยของเราแล้ว ก็วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับที่จะพร้อม นะครับสนับสนุน นะครับให้น้องๆไปสู่เป้าหมายไปสู่ความฝันอันสูงสุด นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดนตรีพื้นบ้านนะครับในเรื่องของดนตรีไทยหรือว่าเรื่องของดนตรีสากล นะครับเราพร้อมนะครับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชเราพร้อมที่จะสนับสนุนทุกท่านนะครับถ้าอยากจะเรียนอยากจะศึกษานะครับใช้เวลาแค่สิบปีเองนะครับไม่นานนะครับจากม หนึ่ง ถึงม สาม จากปวช หนึ่ง ถึงปวช สาม แล้วก็จากปริญญาตรีปีที่หนึ่งและถึงปีที่สี่นะครับใช้เวลาแค่สิบปีนะครับไม่นานนะ มี พร้อมครบจบในที่เดียวนะวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับนะเราถือว่าเรามาสั่งสมประสบการณ์นะครับแล้วก็สร้างอุดมการณ์ไปด้วยกันครับ
ค่ะและนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆในรายการระเบียงใต้วันนี้ค่ะเรื่องของการร่วมกันขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สาขาดนตรีอีกหนึ่งภารกิจของรัฐบาลที่เราร่วมกันขับเคลื่อนและที่สำคัญการไม่ลืมรากเหง้าของวัฒนธรรมแต่ละพื้นถิ่นพื้นที่เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ภาคไหนเราก็อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของภาคนั้นๆแล้วก็ให้ความสำคัญกับภาคอื่นๆด้วยนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดในรายการระเบียงใต้วันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะไหมต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสามท่านค่ะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดสำหรับวันนี้ไหมพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงานรายการระเบียงใต้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ